เช้านี้มายามเบ็ดปลานางคือเก่าครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งลืมครับ ได้สี่ตัว ใหญ่อยู่ มื้อนี้สองตัว ก็ตัวน้อยตัวนึง สองตัว น้อยสอง ใหญ่สอง แล้วเป็นออก เป็นออก โอเคครับ ยามกันอีกครับ อีกสองเผือกสามเผือกครับ นี่ปลานิลครับ ใส่ไปอีกปลาสามสี่หลังนี่นะ พวกนี้แล้วมาตอดเหยื่อ ปลาปีกไก่ ตอดเหยื่อตาย ชอบ นี่เบ็ดลาว ปลาเข็งเนี่ย ปลาเข็ง เสียม เสียม ล่าปลาเสียมอย่างเดียว ลองเสียบใบเบิ่งสิ ใส่งามๆ ปลาเสียม เข็ง เข็ง มันตาย อีหยังคือขาดดูขาดได้ ว่าอยู่เสือกมันหย่อนๆ บ่น่าอยู่นะเสือก ขาดเสย ปลาหยัง อีหยังเหี่ย ว่าปลาคอปลาหยัง เสียดายปลานะ เสียดายเสือก เสียดายเด้ ตัวบักใหญ่หนึ่งแหม โอ้ เสียมบักใหญ่หนึ่งแหม เหี่ยแท้ปลาดู ตัวน้อยว่าๆ นะ เสียมบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้โห เสียดาย มันคือบ่ไปกินเหยื่อปลาดุกเขา ให้กินหยังปลาเบ็ดหน่อย เอาละครับ เอาละ ว่าอยู่เบ็ดคือหายไป มันไหลหากันครับ มันไหล มันตัดกันนะ ตัด นี่ถือว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าตัวเมื่อกี้มันใหญ่กว่ากันนะครับ ไอ้ตัวที่มันกัดนี่นะครับ เปรียบเทียบใส่กันครับ บักใหญ่เลยครับ บ่กินเบ็ดใหญ่เขา มากินหยังเบ็ดน้อย สารพัดปลาเลยครับ ปลาย่อนก็กิน เอ้ย ได้ นี่ครับ ใหญ่ตัวหนึ่ง แต่ว่าขาดตัวหนึ่ง น่าจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ เอาได้อยู่ เอาได้อยู่